สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีงานผาอีกแล้วครับผม อัปเดตงานผายิงหนู นี่ครับผม ช่วงนี้จะเป็นไม้ประดู่ตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางครับผม อันนี้จะเป็นสเปคงานลูกเหล็กครับผม มาดูอุปกรณ์ที่จะแถมให้นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมีอะไรบ้าง ไกสแตนเลสครับผม มี safe ครอบไกอลูมิเนียม ทำสีอโนไดซ์ด้วยครับผม แล้วก็จะมีแทงลายกันลื่น ยิงรอบสีทอง แล้วก็ยางหนึ่งชุดมัดพร้อมยิงครับผม แล้วก็ลูกดอกอีก สองลูกครับผมที่จะแถมไปให้นะครับผม นี่ ลูกดอกสองลูก ผาหนึ่งตัว แบบนี้ครับผมคือ สั่งไปคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางนี่พร้อมยิงครับผม นี่ แบบนี้เลย มี safe ครับผม ตัวนี้มี safe นี่ครับผม safe ขึ้น safe แล้วยิงไม่ได้ครับผม ก่อนยิงก็กด safe ปุ๊บแล้วก็เหนียว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ย้ำราคากันอีกทีนึงครับผม วันนี้ที่ส่งก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับผม วันนี้จะจัดส่ง สิบหก ตัวครับผม อันนี้ประกอบให้ดูเป็นงานตัวอย่างก่อนหนึ่งตัว ชุดนี้เป็นประดู่ทั้งหมดครับผม มีทั้งลูกไม้และก็ลูกเหล็กนะครับผม เดี๋ยวให้ดู งาน รอประกอบ นี่ครับ จะเป็นร่องลูกไม้ นี่ครับผม ทำร่องไว้สิบมิลครับผม แต่ใส่ก้านเต็นท์แปดมิลได้ แปดจุดห้า ได้ครับผม สั่งใส่ลูกไม้ก็ได้ อันนี้จะเป็นลูกเหล็ก ขนาดลูกเหล็ก เดี๋ยวผมดูเปรียบเทียบกัน ความยาวเท่ากันครับผม ความยาว แปดสิบห้า เซน เท่ากัน ลูกเหล็กจะปลายเลี้ยวกว่าหน่อยนึงครับ เห็นไหม นี่ ลูกเหล็กปลายเลี้ยวกว่าหน่อยนึง น้ำหนักอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดขีดครับผม ประมาณนั้น ประกอบเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดขีดครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผม เบอร์โทรแอดมิน เบอร์
ศูนย์เก้าแปด ครับ หนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสามสาม
ครับผมแอดมินครับผม
ครับผมเป็นแอดมินคอยบริการพี่ๆน้าๆอยู่เนาะ หรือใครสนใจ อ่า แอดมาใน ไลน์ก็ได้ครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสามสาม เลยนะครับ ถ้าหาไลน์ไม่เจอโทรมาได้เลยครับ โทรมาสั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าคนแอดไลน์เยอะเนาะ บางทีก็หาไม่เจอนะครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าศูนย์ เก้าหนึ่งห้าสาม ครับผม อันนี้เป็นเบอร์ผม
อ่า อันนี้เป็นเบอร์ช่างนรินทร์โดยตรง
ติดต่อ ติดต่อหาผมก็ได้หาน้องแอดมินก็ได้ครับผมติดได้ทั้งสองเบอร์
ใช่ครับ
ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์ครับผม นี่ครับผม สวยมาก
เคลือบเงาๆแบบนี้ครับ พร้อมยิงเลยแถมลูกดอกให้สองลูกพันเจ็ดส่งฟรีปลายทางครับ ถ้าใครโอนนะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับ <laughs> ยังไม่บอกนะเท่าไหร่
ยังไม่บอกเท่าไหร่ <laughs> อยากรู้โทรมาถามก่อน
<laughs> อ่า นี่ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทไม้ประดู่ โอเคครับผม สวัสดีครับ